สวัสดีค่ะผักกาดหอมๆสวีเดนค่ะ ลงมาเก็บผักกูดในรั้วในสวนของเรานี่แหละค่ะเอาไปจิ้มป่นจ้ะพี่น้องจ้า ค่ะวันนี้ใส่ ถุงมือสีฟ้านะคะ เมื่อวานก่อนนี้เก็บให้ดูใส่ถุงมือสีเหลืองจ้ะนี่ หยอบตุ้มๆตันๆเลย ฝนตกจ้ะ ค่ะเผลอแป๊บเดียวเห็นไหมคะนี่ ขึ้นยอดสูงแล้ว ปล่อยให้เขาสูงบ้างเนาะเอาไว้ชมความสวยงามจ้ะ เป็นอาหารปากแล้วก็เป็นอาหารตา <laughs> อาหารใจด้วยค่ะเอาไว้ให้เขาขึ้นมา เห็นความเขียวๆของเขาแล้วชื่นใจจ้ะ เก็บผักที่ไรฝนตกทุกทีค่ะ ค่ะน้องๆบอกว่าโอ้ยผัดน้ำมันหอยแซ่บคักจ้ะเดี๋ยวค่อยจัดเนาะ ลวกบ้างผัดบ้างจ้ะ ผักไร้สารไร้ยาเทวดาปลูกไว้ให้ เก็บผักป่าในบ้านเพราะว่าบ้านของเราอยู่ในป่าจ้ะ งามคักงามคัก เนี่ยใช่ทั้งนั้นเลยค่ะนี่ ขึ้นมา เนี่ยค่ะแบบเนี้ยค่ะ อืม ก็ นี่ก็ยาวเติบละเอาสักหน่อย ได้แล้วค่ะผักกูดเดี๋ยวเก็บตำแยฝรั่งค่ะทีนี้ แยฝรั่งต้องตรวจถุงมือ <laughs> ไม่ชอบให้มัน สะกิดเอาแล้วมันคันจ้ะ อร่อยมีประโยชน์ แต่ขยงตอนเก็บ เขาก็เริ่มมา แต่ก็ยอดยังไม่โอเคเต็มที่นะ เขาจะต้องสูงกว่านี้เยอะค่ะ คนไม่แพ้เขาก็ไม่คันนะ ผักกาดหอมแพ้ค่ะ แพ้ตำแยฝรั่ง คันแล้วเกาไม่หายค่ะ เป็นแผล <laughs> น่ารำคาญ กันไว้ก่อนดีกว่า นี่ อันนี้อยู่นอกรั้วนะคะ อยู่ทางสวนกระเทียมป่าจ้ะ พืชผักป่ามันงาม เพราะว่า ตรงนี้ เป็นที่คุณเลมโบ้นี่เป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงแกะ เลี้ยงแพะ มันมีมูล ขี้มัน มีทั้งเศษ มูลเศษ ฟางอะไรพวกนี้ค่ะ ก็กลายเป็นปุ๋ย มันเลยงามจ้ะ ปีที่แล้วไปเล็มเอาเล็กๆ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ <laughs> มารู้ทีหลังโอ้ย มาเก็บตรงนี้ สวยงามเลย เก็บเล็กๆอยู่ ด้านสวนสร้างสุข อากาศมันไม่ตรงนี้ ตรงนี้มาค้นพบทีหลัง ผักกาดหอมก็มา กวาดเอาไอ้ก้านแห้งมันออกนะ เวลาเขาขึ้นมาเราก็จะได้มองเห็นชัดๆจ้ะ แบบนี้ค่ะ ใช้ทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหม เวลาเขาขึ้นสูงๆมาแล้วโอ้ย ก็เก็บง่ายขึ้นจ้ะ วันนี้ใส่ถุงมือสองสีนะคะ ด้านขวาเป็นสีเหลือง ด้านซ้ายเป็นสีฟ้าจ้ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมมันเก็บวันไหนกันแน่เนี่ย เนี่ยพวกเล็กๆหญ้าเจ้าชู้จ้ะ แถวเนี้ยหญ้าเจ้าชู้เยอะ ผักกาดหอมดึงออกนะไม่ชอบมันเวลามันมีเม็ดมันแล้วติดเสื้อผ้าน่ารำคาญค่ะ ก็โอเคเนาะเก็บแต่พอกินค่ะในสวนเราเองหรอกก็ตอนนี้ได้ผักกูดแล้วก็ตำแยฝรั่ง เดี๋ยวเราไปเก็บผัก อย่างอื่นกันค่ะ เห็นก้อนนี้ก็เสียดายค่ะเก็บสักหน่อยเถอะ <laughs> ยอดกำลังงาม โตเร็วจ้ะ นี่ ตีนตุ๊กแกค่ะนี่ตีนตุ๊กแกเยอะ ตีนกับแก้ ฝนตกใส่ใบ ยังเป็น หยดน้ำอยู่เลยจ้ะ จ้ะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปเก็บผักอย่างอื่นกันบ้างค่ะตอนนี้ก็ได้ผักกูดกับตำแยฝรั่งละ ฟันสิงโตจ้า ริมรั้วริมรั้ว รากมันก็มีประโยชน์ ดูค่ะ ต้นอวบต้นอ่อนกำลังมีดอกด้วยเด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็ต้องมาตัดออกค่ะ ไม่ให้มันรกรั้วรกสวน สามกอก็พอกิน <laughs> อันนี้กินดิบได้กิน ผักกาดหอมกินสดด้วยนะคะอันนี้ มันรสชาติมันออกดูขมๆแล้วก็มันทำให้ อาหารมัน กลมกล่อมดีค่ะตัดคุงตัดคาวได้ แต่ว่า ทานเสร็จแล้วก็ <laughs> อย่าอย่าห่างห้องน้ำแล้วกันค่ะ แต่ผักกาดหอมไม่เป็นไรเพราะว่าผักกาดหอมจะท้อง ท้องหนัก นี่จ้ะ รากมันก็มีประโยชน์ มันมีประโยชน์เยอะ ดอกฟันสิงโตหรือว่ามัสโรโจนี่ก็เอาไปทำน้ำผึ้งค่ะ แต่แต่ว่าคนพื้นเมืองเขาเอาดอกมันไปทำไวน์นะคะ หรือว่าอบแห้งทำชาอะไรเงี้ยค่ะ ก็หลายคนหลายเมนูดัดแปลงกันไป เรียนรู้กันไปค่ะ เราก็ตามตามเขานั่นแหละ <laughs> มันไม่ใช่ผักบ้านเราเนาะเขาทำกันยังไงเราก็กินกันอย่างนั้นแหละจ้ะ นี่งามดูเด้อจ้ะพี่น้องสวยโดยอยู่จ้ะ ลวกแล้วก็เอาเข้าช่องฟิตไว้ค่ะ ไว้แกงขี้เหล็กไว้ออกไว้ออมได้เมิด ได้เมิดสุแนว ที่สวนด้านเนี่ยเขาจะเยอะค่ะ ใบงามๆ ถูกฝนขึ้นมา งามคัก ค่ะ นี่นะคะ กำลังมาดอก เป็นวัชพืชที่ปราบยากนะคะ ชาวเมืองเขาไม่ชอบค่ะทำพืชผักอะไรมันมากวน ก็ดึงออก จ้ะพอกินแล้ววันนี้ เอาผักบุ้งฝรั่งหน่อยจ้าเอาออกจากเสาไฟหน่อย อวบอวบอ่อนๆหักดังโพละโพละ <laughs> นี่ นี่ค่ะ แต่ผักอันเนี้ยมันลื่นๆผักกาดหอมก็ไม่ค่อยชอบหรอกก็มาตัดเอาไปหน่อย ตรงนี้ก็งามอยู่ อ่อนๆในสวนเราเองแอบรดน้ำเขาด้วยจ้ะ ถ้ามาก็อยากให้มาสวย <laughs> ไม่สวยก็อย่ามา <laughs> เกนๆน่ะเนาะค่ะนี่ ได้แล้วจ้า โอ้ย ค่ะ ได้แล้วนะคะ ผักของเราค่ะ ก็มีผักกูด ตำแยฝรั่ง ผักบุ้งฝรั่ง ตามด้วย ฟันสิงโต ส่วนตะกร้านี้ผักชีล้อมค่ะ ก็เป็นคลิปก่อนนะคะ เพราะว่าผักกาดหอมทำสองคลิปค่ะ แล้วก็เอาเก็บแล้วก็เอามาไว้ในเรือนกระจกค่ะ ตอนนี้ฝนฟ้าก็ยังตกนะคะ ก่อนปิดคลิปมาแอบดูลูกๆ น่ารักค่ะ นี่พี่สกูตเตอร์นอนหลบอยู่ตรงแปลงผักนี้ ในเรือนกระจกนะคะ ก็พี่ชายากับน้องคินเล่ก็อยู่ตรงนี้ดูเขาเฝ้ารอคอยค่ะ ถ้าผักกาดหอมเข้าบ้านเดี๋ยวเขาก็เข้าด้วยค่ะ ก็เป็นหนึ่งวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนนะคะ เก็บผักเก็บหญ้า <laughs> ที่ขึ้นตามธรรมชาติค่ะ เอามาปรุงอาหารค่ะ เป็นผักไร้สารไร้ยาเทวดาดูแลไว้ให้จ้ะ ก็ ถ้าชอบวิถีชีวิตแบบนี้อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า วิถีชีวิตแม่บ้านค่ะ เลาะรั้วเลาะสวนอยู่แบบนี้แหละค่ะ ก็เก็บความฟินๆมาฝากกันสำหรับท่านที่รักธรรมชาติ แล้วก็รักวิถีชีวิตแบบนี้นะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ